เชิญ ท่านประธานลงหน้าที่เลยนะครับ คณะผู้บริการที่สมเด็จเจ้าพระโคะก็อยู่ด้านหลังผ้าเลยครับ กี่คนเพื่อจะคลี่ผ้านะครับ
ได้
ตรงนี้
เอาไมค์ให้อาจารย์นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวทางผมสองคนก็จะขออนุญาตพักเสียง
ได้
เลยครับ จับผ้าได้เลยนะครับ จับผ้าได้เลยครับ ไม่มีจะไม่ต้องที่ ไปก่อน ไปก่อน แม่ครับ เข้าได้ครับ ผ้าได้นะครับ
ยังมีอีกครับ ด้านหลังยังมีอีก มาเร็ว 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 ยังทันอยู่ครับ อ้าว พี่วุฒิเราตามขึ้นไป ตามขึ้นไป พาไมค์มาด้วย ไมค์ ไมค์ อ้าว ไป เดี๋ยวเราก็จะปิดท้ายขบวน พี่นอกมาเลยครับ พี่นอก ครูอัด ครูอัดจ๋า ระวังหอบนะ หอบ
โอ้ย นี่นะ หลวง มันจะโต มันจะโตมาอย่างนี้
เราก็ลืมตั้งนายกก็ได้ รับกองยาวได้ไหม
รับได้นะ หลวง ประเพณีประจำวัดอันนั้น
ทวดนะครับ ขจัดปัดเป่านะครับ ศิษยานุศิษย์ทุก อ้าว อ้าว รำได้ คุณยุ้ย คุณยุ้ย คุณยุ้ยลองกระดิกนิ้วรำดูนะครับ
ขึ้นมาได้ ขึ้นมาได้ โอ้ จับห่มผ้าได้ ยังขึ้นมาได้เลย ขึ้นมา
ครับ กลองยาวบ้านเราบ้าง แล้วก็ลำเซิ้ง ลำเซิ้ง
ลำเซิ้งอีสานใต้ เฮ้ย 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 เฮ้ย
อ้าว ที่เป็นลำด้วย ลำด้วย อ้าว
ตั้งแต่ก่อยไปหลายคู่ดอกหลายพัน
อ้าว
ไปมันแต่ลูก
บุญส่วนกุศลทุกท่าน ขอให้ร่ำขอให้รวย
ท่านใดที่ได้ น้ำพริกนะครับที่โปรยไปแล้วนะครับให้เปิดดูข้างในจะมีรางวัล
โอ้มีรางวัลครับมีรางวัล
ข้างในมีรางวัลนะ
มีตู้เย็นพัดลมที่ใช้แล้ว
มีรางวัลนะครับเปิดดูนะ
โอ้ขนาดนี่มันหล่นเข้ามาในมือสองอัน
ให้เปิดดู มีตู้เย็นมือถือตู้เย็นมือถือกระติกน้ำร้อน
ตู้เย็นมือถือ กระติกน้ำร้อน
อันนี้เบอร์มีโค้ดเดี๋ยวรอสักครู่เพราะว่าของนี้จะอยู่กับท่านอาจารย์ รู้เลยนะ
นี่พระจะสวด นี่ไหม เดี๋ยว อ๋อปิดเสียงได้ใช่ไหม อธิษฐานจิตครับอธิษฐานจิตตั้งนะโมสามจบแล้วก็อธิษฐานจิต ก็ขอให้โดยเร็ววันโดยฉับพลันด้วยเนาะ นะครับแต่ถ้าขอแล้วเมื่อไหร่ก็ได้บางรอ5 ปีกว่าจะมา
ครับขออนุญาตทางโฆษกทั้งสองท่านนะครับ
ก่อนอื่นก็ขอเจริญพรแก่คณะญาติโยมพุทธบริษัท ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชม ไลฟ์สดณ เวลานี้ ก็เนื่องด้วยทางวัดพะโคะมีงานประจำปี การห่มผ้าพระธาตุ และก็ทอดผ้าป่าประจำปีปิดทองหลวงปู่ทวดประจำปีพุทธศักราช 2565 ในปีนี้ ปีที่ผ่านมา ทางวัดก็ได้มีการจัดงานเป็นประเพณี แห่ผ้าจาก องค์การบริหารส่วนตำบลชุมพล แต่ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี 63 64 และก็ 65 ในปีนี้ระยะเวลา 3 ปี ก็มีเหตุที่เราทุกคนทุกท่านไม่ได้คิดและไม่คาดฝันก็คือโรคโควิด -19 ที่มีทั่วโลก แต่ว่าประเพณีและวัฒนธรรมของวัดพะโคะ ในอำเภอสทิงพระแห่งนี้ทางวัดก็จัดเป็นภายใน ก็เราไม่มีการแห่ พิธีแห่ผ้าแต่ว่า ปีนี้เรามีแห่ผ้าภายใน ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแห่ผ้าที่หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลชุมพล แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็แห่ผ้าภายในวัดพะโคะ เพื่อยังรักษาประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธของเราไว้ญาติโยมทั้งหลาย ในการทอดผ้าป่าประจำปีนั้นครูบาอาจารย์ ตั้งแต่พ.ศ. 2498 จนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 67 ปี ก็เอาวันพฤหัสแรกของเดือนยี่เป็นประจำปี ปีนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ 20 มกราคม 2565 ปี 66 นั้นเดี๋ยวก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าวันไหน เดือนไหนเวลาไหนญาติโยมทั้งหลายแต่วันนี้อาตมาก็ขออนุโมทนา แก่คณะญาติโยมพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน ที่ได้มาก็ดี ที่ญาติโยมไม่ได้มาร่วมงานก็ดีที่ทำบุญทางออนไลน์ก็ดีผ่านบัญชีทางวัดก็ดีก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ในที่สุดนี้อาตมาก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย ก็คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ตลอดถึงขอบารมีต่อองค์สมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณปรมาจารย์ ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้จงคุ้มครองให้คณะญาติโยมพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัย ก็ขอให้ญาติโยมเนี่ยสมความปรารถนาทุกประการคิดเงินก็ขอได้เงินคิดทองก็ขอได้ทองและที่จะถึงนี้ในวันที่ 31 มกราคม 2565 ที่จะถึงนี้ก็คือวันตรุษจีนก็ขอให้พี่น้องชาว ไทยที่นับถือ เชื้อสายจีนหรือคนไทยก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้และก็สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงและก็ขอให้พรทั้ง4ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทินเจริญพร